ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้คุณแม่โปรผ้าห่มนะคะผ้าห่มนาโนคุณแม่โปรค่ะ โปรให้หมดเที่ยวค่ะแล้วก็เอาเที่ยวใหม่เข้ามาค่ะเที่ยวนี้เป็นเที่ยวโปรนะคะ ค่ะรอบนี้เป็นรอบโปรเมื่อวานก็โปรค่ะ ค่ะนาโนค่ะนาโนตัวนี้เขาเรียกว่าผ้ากำมะหยี่นะนาโนเนื้อกำมะหยี่นะคะ ค่ะสีค่ะสีกลีบบัวค่ะเป็นสีพื้นค่ะความยาว6 ฟุตนะคะ ค่ะ180คูณ200ค่ะ ค่ะ180คูณ6ฟุตนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะนาโนกำมะหยี่นะคะเนื้อหนักเนื้อหนามากค่ะกำมะหยี่เนี่ยค่ะมันจะหนานะคะ ค่ะโปรไม่ได้ทุนนะคะผ้ากำมะหยี่มาแพงนะคะ ค่ะคุณแม่โปรออกไปค่ะสีค่ะสีกลีบบัวค่ะ กลีบบัวหรือกะปิ สีกะปิค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะผ้านาโนเนื้อกำมะหยี่นะคะกำมะหยี่เนี่ยค่ะมันจะขนยาวกว่าและหนากว่านะคะหนากว่าพวกนาโนธรรมดาพวกลายนะคะ ค่ะเป็นสีพื้นค่ะสีกะปินะคะราคาอยู่ที่ค่ะผืนใหญ่ผืนยาวมากค่ะค่ะ150วันนี้โปรโมชั่นค่ะ ค่ะคุณแม่โปรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ150 บาทนะคะผ้านาโนค่ะนาโนค่ะผ้าห่มนาโน ค่ะนาโนเนื้อกำมะหยี่ค่ะเขาบอกคุณแม่บอกว่ากำมะหยี่ค่ะ นาโนกำมะหยี่นะคะ นาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะสีนี้เป็นสีน้ำทะเลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่150วันนี้โปรโมชั่นค่ะพิเศษนะคะลดราคาค่ะ ค่ะรหัส5ค่ะเป็นสีน้ำทะเลนะคะ ค่ะเนื้อกำมะหยี่เนื้อหนาหนักแน่นค่ะมีน้ำหนักนะคะห่มอุ่นค่ะห่มได้2 คนนะคะเป็นผ้าคลุมเตียงเลยก็ได้ค่ะ ค่ะห่มอุ่นมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะวันนี้นะคะ ค่ะ199ไม่ขายขาย150 บาทขาดทุนนะคะขาดทุนอยู่10 บาทผ้าพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทค่ะเป็นสีน้ำทะเลค่ะ ค่ะผืนนี้สีแดงนะคะ ถ้าท่านไหนอยากได้สีพื้นก็ โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจนะคะ ค่ะคุณแม่ก็ ค่ะมีกำลังใจยืนอยู่ได้ก็คือพี่น้องชาวไทย FC ของแม่รักทุกท่านนี้แหละค่ะช่วยอุดหนุนช่วยเป็นกำลังใจนะคะสีแดงเลือดหมูนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทราคาโปรโมชั่นนะคะ150 บาทค่ะ ค่ะนิ่มทุกผืนหนาทุกผืนค่ะ ค่ะเวลาซักขนไม่แตกไม่ปุยออกมาติดเนื้อติดตัวของเรานะคะ อันนี้สีแดงคลั่งค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทโปรโมชั่นวันนี้ค่ะรอบโปรนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนยาวผืนกว้างค่ะ คุณแม่ขายผ้าห่มคุณแม่ยกขึ้นปวดแขนนี่เหนื่อยเลยค่ะคุณแม่ขายผ้าห่มค่ะ ค่ะมันหนักค่ะมันหนักมันผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะราคา150 บาทนะคะนาโนผืนใหญ่นะคะ ค่ะผืนนี้สีกลีบบัวค่ะอันนั้นกะปีอันนี้กลีบบัวนะคะ ค่ะราคารหัส3ค่ะกลีบบัวค่ะ ค่ะสีกลีบบัวอยู่ที่รหัส3นะคะ ค่ะราคา150 บาทค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างเต็ม2 เมตรนะคะ ถ้าพวกนี้เขาจะเรียกว่าเนื้อกำมะหยี่นะคะ เนื้อกำมะหยี่มันจะหนากว่าพวกนาโนลายธรรมดานะคะหนาหนักแน่นนะคะ ค่ะตามที่คุณแม่แล้วก็ซื้อมาแพงกว่ากันค่ะ ค่ะผืนนี้ราคาอยู่ที่150 บาทนะคะรอบโปรโมชั่นนะคะ150 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ150 บาทค่ะ นาโนผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ150 บาทค่ะ อันนี้แบบลายนะคะค่ะแบบลายค่ะลายสวยนะคะ ค่ะสีออกสีหวานแหววชมพูอ่อนนุชนะคะ ค่ะรหัส9ค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะวันนี้โปรโมชั่นนาโนนะคะค่ะผ้าห่มนาโนค่ะ เนื้อผ้าหนาแน่นนิ่มค่ะท่านไหนจะเอาไปเป็นของขวัญของฝากให้กับพี่น้องค่ะให้กับญาติๆนะคะ ค่ะมองดูมองหาได้ค่ะ ค่ะหน้าหนาวใกล้หน้าหนาวเข้ามาแล้วค่ะนี่ค่ะลายสวยนะคะ ค่ะลายตุ๊กตาตุ๊กตุ่นค่ะ ค่ะลายเหมือนลายช้างน้อยนะคะ ค่ะผืนนี้นะคะสวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทโปรโมชั่นนะคะออกโทนชมพูหวานแหววค่ะเป็นรูปช้างน้อยนะคะ ค่ะเป็นอย่างนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทผ้านาโนรอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะนิ่มค่ะห่มอุ่นห่มนิ่มมากค่ะ ค่ะเนื้อไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะและขนไม่แตกไม่ปุยมาติดเนื้อติดตัวของเรานะคะเวลาซักนะคะ ค่ะอุ่นมากค่ะ ค่ะห่มได้2 คนนะผ้านาโนพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะคุณแม่ขายผ้านาโนผ้าห่มนี่ค่ะ ยกปวดแขนยกหนักค่ะ ค่ะมันยาว มัน6 ฟุตค่ะผ้า6 ฟุตนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะรอบโปรโมชั่นนะคะ150 บาทค่ะ ผืนนี้ ก็150 บาทนะเหมือนกันนะคะรอบโปรนะคะวันนี้นะคะ ค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะ150 บาทนะคะ ค่ะสวยค่ะรหัส12นะคะผืนนี้นะคะ ค่ะสีออกสีน้ำตาลค่ะลายดาวค่ะสวยงามมากค่ะค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่นะคะความยิ่งใหญ่ความหนาความแน่นค่ะค่ะห่มอุ่นห่มดีค่ะ ค่ะไม่หยาบไม่แข็งไม่กระด้างค่ะค่ะเด็กก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดีนะคะผ้าห่มพวกนี้ค่ะค่ะนาโนผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะวันนี้โปรโมชั่น150 บาทค่ะ ค่ะนี้ก็เป็นสีฟ้าค่ะสีฟ้าใสนะคะรหัส8นะคะ ค่ะรหัส8ค่ะความยาว2 เมตรค่ะความยาว6 ฟุตนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่150รอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะ150ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะ ค่ะรอบโปรค่ะรอบโปรโมชั่นค่ะเอาจะไปฝาก เป็นของขวัญของฝากให้กับญาติๆค่ะพี่น้องค่ะเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็มองหานะคะผ้าห่มนาโนรอบโปรวันนี้ค่ะ150 บาทค่ะ ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะห่มได้2 คนนะคะ เนื้อหนานิ่มแน่นค่ะ ค่ะผ้าห่มคุณยายไม่เคยห่มอย่างอื่นค่ะห่มแต่นาโนค่ะ ค่ะเพราะว่าผืนมันใหญ่มันกว้างไอ้มันนิ่มค่ะคุณแม่ชอบมันนิ่มนี่แหละค่ะชอบผ้าตรงนี้แหละค่ะ ค่ะนาโนนิ่มมากค่ะ150 บาทค่ะ วันนี้รอบโปรโมชั่นค่ะ150 บาทนะคะ ค่ะนาโนผืนใหญ่ค่ะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะรหัส7ค่ะอันนี้รหัส7สีฟ้านะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะนาโนนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ ค่ะความยาว6 ฟุตค่ะคุมเตียงได้ค่ะห่ม2 คนได้สบายนะคะ ค่ะผืนใหญ่ค่ะ ค่ะเอาไว้ต้อนรับลมหนาวนะคะเดือนพฤศจิกายนนี่ก็ลมหนาวเข้ามาแล้วค่ะตุลาของบ้านของคุณแม่ก็อาทิตย์ก่อนก็หนาวนะคะแต่อาทิตย์นี้ร้อนอยู่ค่ะ ค่ะเตรียมไว้ค่ะห่มหน้าหนาวก็ดีห่มหน้าร้อนก็อุ่นนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทรอบโปรค่ะ ค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ อันนี้รหัส ค่ะรหัส7ค่ะ อันนี้ก็สีเขียวค่ะเขียวใบไม้นะคะ ค่ะรหัส6ค่ะเขียวใบไม้ค่ะ ค่ะราคารอบโปรโมชั่นค่ะ150 บาทนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะเอาเตรียมไว้ต้อนรับลมหนาวนะคะใกล้จะเข้ามาแล้วค่ะ ค่ะถ้าลมหนาวเข้ามาราคานี้ไม่ได้นะคะ ขายผ้าห่มหน้าหนาวราคามันจะขึ้นค่ะ ค่ะมันไม่พอกันค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทนะคะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนยาวผืนกว้างค่ะเวลาซักขนไม่แตกไม่ปุยนะคะมาติดเนื้อติดตัวค่ะ ค่ะห่มสบายนะคะห่มสบายตัวค่ะ150 บาทรอบโปรค่ะ นี่ก็สีกรมค่ะนี่สีกรมก็สวยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะรหัส5ค่ะ150 บาทนะคะรอบโปรนะคะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะนาโนแปลว่ายิ่งใหญ่ค่ะความสวยความงามของนาโนค่ะผ้าห่มนาโนค่ะ150 บาทค่ะวันนี้นะคะคุณแม่โปรนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างมากค่ะ ค่ะเนื้อหนานิ่มห่มอุ่นนะคะห่มอุ่นห่มดีค่ะพวกนี้ค่ะ หน้าหนาวก็ใช้ดีหน้าร้อนก็ใช้ดีนะคะ ค่ะ เพราะว่าผ้าพวกนี้ค่ะห่มได้ทั้งหน้าหนาวหน้าร้อนค่ะมันไม่หยาบไม่แข็งกระด้างค่ะแล้วก็มันก็นิ่มค่ะพวกนี้ค่ะ ค่ะห่มอุ่นห่มสบายค่ะ150 บาทค่ะวันนี้ค่ะ อันนี้ก็ติดรหัสผิดนะคะ ค่ะ5ตัวนั้นสีกลม5ตัวนี้สีเขียวนะคะ ค่ะติดซ้ำกัน ค่ะ5ตัวนี้สีเขียวค่ะ ถ้าทักมาบอกว่า5เขียว5กลมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่150 บาทค่ะผ้าห่มนาโนผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะค่ะ150 บาทนะคะวันนี้ค่ะรอบโปรโมชั่นนะคะ ค่ะรอบโปรค่ะ150 บาทค่ะ ค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ150 บาทเนี่ยค่ะรอบโปรนะคะ ค่ะผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะถ้าเข้ามารอบ
แมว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 ทอด
อย่าขึ้นมา
แมวทอดจ๋า แต่ชีมีขนม
เดี๋ยวก่อนแม่ขายของก่อน ค่ะขายของก่อนขายผ้าห่มก่อนครับ
เออนี่อะไรอ่ะ
ผ้าห่มนาโนผ้าห่มอุ่นพอแล้วลูกพอแล้ว
คืออะไรอ่ะ
ผ้าห่มครับตัวนี้เรียกตั๊กตูนตุ๊กตา
เนี่ย
ครับการ์ตูนครับค่ะหลานน้อยคนตัว
ขนม
เคยมา นั่นแหละ ค่ะถ้าวันไหนออกมาแล้วก็จะยุ่งเลยแหละ ค่ะผ้าห่มนาโนนะคะ150 บาทนะคะชอบสีไหนทักมานะคะค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะผ้าห่มนาโนค่ะวันนี้รอบโปรโมชั่นค่ะหมดแล้วหมดเลยค่ะไม่มีอีกนะคะหมดแล้วหมดเลยค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ